ถอดแว่นตาแล้วบาดนี้แนมก็บ่เห็น โอ้ยเนาะ จะแม่นยากนำหน่วยตา ตานี่ตาบอดตาดี ตาคำหาของดีบ่ บ่หาแต่แนมกะคำพ้อ <laughs> แดนดินถิ่นไกลลับตา โอ้ย ยุงกัด อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นต่างลุ่มหลง เบิ่งความสั้นของมันเด้อพี่น้อง บ่มักบ่มา บ่หาบ่พ้อ ซื้อกินกะบ่แซ่บ คือหาเองพี่น้องเอ้ย สั้นปานใดกะมา ย่างลงนำเขา ย่านแต่มื่นขลาดตั้งใจอ้ายสิคิดนำบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย ไม้กะสิสั่วตา
Regarde, attends, regarde.
โอ้ย ยังสิมาให้เบิ่งอยู่ ว้าย